ในวันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ของโพสต์ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดแชร์เพิ่ม ดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามมาได้เลยค่ะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันมานะคะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่หน้าเว็บไซต์เลยค่ะ หน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในตัวบริการไม่ว่าจะมีเพิ่มแชร์ เพิ่มติดตาม เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ตัวบริการเองมีทั้ง Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter และอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ห้า ตัวนะคะ สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ใส่กันไปได้เลยค่ะ ตัวอีเมลตัวนี้นะคะ สามารถเมคขึ้นมาได้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็ไม่มีอีเมลนะคะ สามารถเมคขึ้นมาได้ เพียงจำไว้เพื่อให้ตรวจสอบกับทางแอดมินนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านตัวนี้เป็นรหัสผ่าน แปด ตัวขึ้นไปนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างตัวนี้ด้วยค่ะ สองคลิกลิงก์นี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากสมัครได้ง่ายๆ ได้สะดวกรวดเร็วก็คลิกตรง Google นี้ไปได้เลยนะคะ เชื่อมต่อกับเมลได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านบนสุดตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลย ในตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นบริการให้เลือกกันค่ะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มติดตาม เพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์โพสต์ เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook กดไปที่ Facebook กันก่อนนะคะ ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์นะคะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีเรทราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไป ขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ หกหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งพัน แชร์ในราคา เก้า บาทเองนะคะในตรงนี้ค่ะจะเป็นคำอธิบายจะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการ ก็อ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันได้ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ กดไปที่เวลาเข้าไปด้านในได้เลย ยอดแชร์เดิมอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ นำลิงก์ไปวางกันได้เลยค่ะ บริการตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใส่กลับไปหนึ่งร้อยค่ะในราคาไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะ ถูกมากเลย กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบนะคะ เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ได้เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันเลย สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ เข้ามาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึงห้าช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยค่ะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ อั่งเปาตัวนี้นะคะ จะเป็นการสร้างซองอั่งเปาได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ คริปโตตัวนี้นะคะ ด้านในนะ โทษทีนะคะ ชิวเพลตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะคริปโตตัวนี้นะคะ จะสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นการช่องทางการโอนเงินต่างประเทศที่ง่ายดายที่สุดเลย True Money Wallet นะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่มีธนาคารนะคะ มีแต่ตัว True Money Wallet ตรงนี้ก็ง่ายดายด้วยเช่นกัน ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ไปดูหมวดหมู่ของบริการกันนะคะ บริการตรงนี้นะคะ ทุกๆบริการของทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดนะคะ ก็สนใจในตัวบริการสามารถคลิกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ละได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆเติมเงินมาก็จะได้รับห้าโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์นะคะ จากประวัติการสั่งซื้อที่ตัวข้างด้านหน้านะคะนำมาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่รูปกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อแต่ละหัวข้อแจ้งกันไปได้เลยนะคะ ยอดการคืนเงินตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมานะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยไปดูการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ช่องทางการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ จากการสั่งซื้อกันไปสักระยะหนึ่งยอดแชร์ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ บวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตัวนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลย การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ